สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำการใช้งานโปรแกรม Smartbiz สามหกหก นะคะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่ หก นะคะ ในการใช้ Feature เอ ไอ voice command ก็คือการสั่งเสียงเอ่อเอกสารขายด้วยเสียงค่ะ แทนการคีย์นะคะ เราจะเริ่มต้นที่หน้าแดชบอร์ดเหมือนเดิมนะคะ โอเค ในการสั่งเสียงเอกสารการขายนะคะ เราจะไปที่ระบบขายค่ะ โดยครั้งนี้เราจะสร้างเอกสารตัวขายสดค่ะ โอเค เมื่อเข้าไปนะคะ ขายสดค่ะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลย แล้วเราก็กดเพิ่มนะคะที่มุมซ้ายบนนะคะ เพื่อสร้างเอกสารค่ะ สั่งเสียงด้วย เอ ไอ ค่ะ อันนี้จะเป็นฟีเจอร์นะคะ เราสามารถคลิกได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกคือเราต้อง set up ให้ทางตัวเว็บไซต์ allow ตัวไมโครโฟนก่อนนะคะ เราสามารถคลิกที่รูปไมค์ได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะมีตัว pop up เด้งขึ้นมานะคะ เราต้องอนุญาตให้ใช้ไมค์นะคะ เราเลือกเป็นอันบนสุดค่ะ allow while visiting this site นะคะ เพื่อที่จะใช้ไมโครโฟนค่ะ โอเค หลังจากที่ใช้ หลังจากนั้นก็พูดได้เลยนะคะ ระบบมันก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ บริษัทมิลลิเมตรจำกัดได้ทำการสั่งซื้อสินค้า สาม เอ็ม Nextcare Waterproof จำนวน สอง กล่อง แล้วเราก็กด Confirm ค่ะ เพื่อให้ระบบประมวลผลนะคะ อันนี้ระบบก็จะดึงข้อมูลจากเสียงที่เราสั่งไปนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตัววันที่ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ชื่อลูกค้านี้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มาดูตัวรายการที่ทางตัว เอ ไอ ดึงให้นะคะ ก็จะถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ถูกต้องเราสามารถแก้ไขได้นะคะ หลังจากนั้นเรากดบันทึกได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จในการสั่งเสียงด้วยตัว เอ ไอ ค่ะ